ไงก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมตองคนเดิมนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดถึง แปด อันดับคู่จิ้นในเกมรางเกย์นะครับ หรือเกมรางดาวนะ ซึ่งอันเนี้ยผมจะไม่ได้นับ เอ็ม ซี เข้าไปนะ เพราะว่า เอ็ม ซี อ่ะเขากินกับอะไรก็อร่อยนะ ผมอาจจะไม่ได้ใส่ เอ็ม ซี เข้าไปนะครับ แล้วก็ผมคู่บางคู่ผมอาจจะไม่ได้ใส่เข้าไปนะ เพราะว่ามันอาจจะเยอะเกินนะ ผมเอาไปแปดคู่ก่อนแล้วกันเนาะ คู่ที่ผมคิดว่ามันอร่อยที่สุดนะ โดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ มากันที่คู่แรกนะครับ Seele กับ Bronya นะ ถ้าถามว่าคู่นี้เขาเกย์กันยังไงนะ เขาคือเขาเกย์ตั้งแต่เกมพี่เลยเว้ย ถามว่ามี moment อะไรไหมเกมพี่อ่ะ เออ มีนะครับ จูบไอ้เหี้ย นี่ยังเกมพี่เขาเกย์อ่ะเขาจูบกันด้วยนะ ซึ่งความแตกต่างของเกมสองเกมนี้ก็คือเกมพี่กับเกมน้องอ่ะ Seele อ่ะเขาจะมีสองบุคลิกนะ หรือเป็นสองตัวตนนะครับ เป็นแยกออกเป็นตัวตนเลยก็คือ ตัวตนหนึ่งน่ะจะสดใส แล้วก็อีกตัวตนหนึ่งน่ะจะออกแบบห้าวๆนะ ปากแซบๆอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ Bronya ในเกมพี่ก็จะเป็นแบบออกแนว cool ๆนะ ก็เหมือนเกมน้องนั่นแหละ นิสัยออกคล้ายๆกันอยู่นะครับ Seele ในเกมน้องอ่ะออกห้าวๆนะ ซึ่งเกมพี่จะมีสองบุคลิกไง ส่วนเกมน้องก็จะออกห้าวๆไปเลยนะ ซึ่งนิสัยก็จะเหมือนเกมพี่นะ แต่แค่ไม่ได้เอานิสัยด้านสดใสเข้ามานะครับ อ่ะ เรามาพูดถึง moment Seele กับ Bronya ในเกมน้องแล้วกันสำหรับเกม Honkai Star Rail นะ ก็ช่วงแรกๆที่เจอกันอ่ะ Seele กับ Bronya จะไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่นะ ก็คืออันนี้ตามเนื้อเรื่องนะครับ ก็ Seele เป็นคนเมืองใต้ดินนะ ส่วน Bronya จะอยู่ด้านบนนะ เป็นเมืองอยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งจะมีความขัดแย้งกันนะ ก็ทำให้ไม่ถูกกันในช่วงแรกนะ จากนั้นก็ค่อยๆปรับความเข้าใจกันนะ จนสามารถเข้าใจร่วมกันได้นะครับ ในด้านการแสดงอารมณ์นะ Bronya อาจจะไม่แสดงอะไรให้เห็นนะ เพราะว่า Bronya เป็นคนซื่อๆนะ ส่วน Seele จะเป็นคนซึนๆนะครับ ลักษณะนิสัยของ Seele อะ Seele เหมือนจะทำตาม Bronya ทุกอย่างนะ ก็คือแบบถ้ามี Bronya ก็เอาหมดนะ ก็คืออารมณ์ประมาณนั้นนะ งานนี้มี Bronya ด้วยเหรอ โอเค ทำก็ได้ อ๋อ Bronya ขอให้ช่วยเหรอ อ่ะ ทำก็ได้ อารมณ์เหมือนประมาณนั้นเลยนะครับ Bronya ขออะไรเขาก็จะทำให้ทุกอย่างเลยนะ ก็นั่นแหละ moment เกย์ๆนะครับ เออ ท่านผู้ชม ผมลืมบอกไปเว้ย มันจะมี moment อันนึงใน Penacony อ่ะ มันจะมีโทรศัพท์ตู้นึงที่บันทึกเสียง Seele แล้วก็ Bronya ไว้เว้ย อันนั้นน่ะ ท่านผู้ชมต้องไปหลับตาฟังเอาเลยนะเว้ย จะเป็นอะไรที่แม่งโคตรเกย์ สมองไหลเลย Boothill กับ Argenti ถ้าถามว่าคู่นี้เกย์กันยังไงนะ ความเป็นไปเป็นมา มันจะมี quest เสริมของ Penacony อ่ะ อันนี้ผมจำไม่ค่อยได้นะ ก็คือสองคนนี้เขาอยู่ด้วยกันครับ รู้สึกว่าจะเป็น quest เอ่อ ของโรงแรมหรือเปล่า เกี่ยวกับอะไรโรงแรมนี่แหละ ที่เราต้องไปช่วยน้องหยกนะ ก็จะมีสองคนนี้มาด้วยกันนะ ซึ่งไอ้มินิเกมล่าสุดก็มีนะครับ ก็ไอ้ อีเวนต์นกกระดาษนะก็จะมี moment อยู่ด้วยกันนะครับเป็น moment ฮาๆนิดนึงนะครับเพราะว่านิสัยของ Boothill เขาจะชอบแบบพูดคำหยาบแล้วเขาแบบคนแปลไทยเขาจะเซ็นเซอร์คำหยาบให้ไงอย่างเช่นแม่งูเอ๋ยไอ้ต้าอะไรเนี้ยประมาณเนี้ยผมชอบนะส่วน Argenti อ่ะนิสัยเขาจะออกแบบอะไรประมาณนี้อย่างอย่างที่เพื่อนผมพูดอ่ะถ้าใครยังไม่ไปดูนะครับคลิป tier list อ่ะ
เฮ้ยทำไมกล้ามของนายสดช่างงดงามยิ่งนะ กล้ามของนายช่างงดงาม
โคตรเหี้ยเลยไอ้สัสเอ้ย
คู่ต่อมาสำหรับเจ๊หงกับ Acheron ถ้าถามว่าคู่นี้เกย์กันยังไงก็ผมก็แนะนำให้ไปดูคลิปอนิเมะช็อตของเกม Honkai Star Rail นะก็จะเป็นคลิปของเออเจ๊หงนะแล้วก็ Acheron ที่อยู่ด้วยกันนะก็จะเป็นคลิปเต้นรำนะซึ่งถ้าถามว่า moment มันเกย์อะไรนะครับก็นั่นแหละหอมลูบตัวแนบชิดอือหือกูบอกเลยเกย์แม่งเกือบทั้งคลิปอะเจ๊หงอะจะเป็นช่วงลุกอะเริ่มแรกนะก็จะลุกหนักเลยลุกเจ๊ Acheron ลุกหนักเลยทั้งทั้งหอมทั้งดมสูดรูปอะไรอย่างที่ผมพูดไปนะครับพอพอพอลุกไปลุกมาอยู่ดีอ่ะแม่งโดนรับแทนเว้ยโดนเจ๊ Acheron อ่ะลุกแทนไม่แต่ไม่ใช่ลุกธรรมดานะลุกแบบเกย์โหดเกย์แบบเกย์โหดอ่ะเออเกย์จนเจ๊หงอ่ะหอบกันเลยทีเดียวเจ๊หงเอาเจ๊หงไม่ไหวอ่ะบอกเลยเกย์จนเจ๊หงไม่ไหวอ่ะแล้วก็ผมขอเสริมอะไรอีกอย่างหนึ่งนะขาของที่สามพี่มีอ่ะมันมีจริงเว้ยอ่ะมาถึงคู่ไผ่ไม้นะคู่ที่เป็นนิยมที่สุดณตอนนี้นะครับถ้าถามว่าคู่นี้เขาเกย์กันยังไงนะก็ถึงแม้ช่วงแรกนะนิสัยเขาอาจจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าเราถ้าเราเล่นในเรื่องช่วงแรกอ่ะสังเกตอ่ะแพทสามจุดสี่อ่ะเออประมาณประมาณที่ Phainon กับเอ่อ Mydei อ่ะเขาเจอกันช่วงแรกเขาจะไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่นะครับหลังจากที่เขาถูกกันเสร็จแล้วก็จะชวนกันแช่น้ำบ้างฝึกดาบบ้างอะไรประมาณนั้นนะนะฉันรู้ว่าจะคุยกับนายยังไงเราเคยสู้กันมาแล้วงั้นลองมาเปลี่ยนประสบการณ์ที่ได้กันหน่อยเป็นไงหืมสู้กันตั้งนานขนาดนั้นอ่ะฉันยังไม่เห็นนายเหนื่อยล้าเลยนะนายฝึกยังไงเหรอสอนฉันหน่อยสิดูท่านายคงต้องผิดหวังเลยล่ะวีรบุรุษนี่อ่ะไม่ได้มาจากการฝึกหรอกเขาอ่ะไม่ได้ฝึกหรอกแต่เขาอ่ะทำจริงเลยเว้ยคู่ต้าเหมยนะซึ่งความเป็นมาของคู่เนี้ยคู่เนี้ยเขาจะอยู่ในสมาคมอัจฉริยะนะก็ทำงานค่อนข้างสนิทกันน่าจะเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับถ้าถามถึงฉากเกย์ๆก็ในอนิเมะช็อตของเฮอร์ต้าเฮอร์ต้าจะทำขนมอบให้ Ruan Mei นะซึ่งถึงแม้ skill การทำอาหารของเฮอร์ต้านี่จะดีเลิศไปหน่อยก็เถอะนะแต่เขาก็ทำให้ Ruan Mei แค่คนเดียวนะไม่ได้ทำให้คนอื่นเลยนะฮะแล้วก็ช่วงฉากสุดท้าย Ruan Mei จะเอาหน้าไปใกล้ๆกับเส้นผมของเฮอร์ต้านะเพื่อที่จะไปดมเว้ยเชี่ยเฮอร์ต้าแม่งไม่ได้อาบน้ำว่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่าฉากเกย์ๆนะครับแอบมี something นะครับอ่าแล้วก็ทั้งคู่นะครับยังมีรูป light cone ที่เป็นรูปคู่ที่แบบแอบแซบกันด้วยนะครับ อ่ะมาถึงคู่ต้านถึงกับเบดดี้นะ ซึ่งอันเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้มี moment เกย์ๆอะไรกันสักเท่าไหร่นะก็ อีกคนนึงเขาจะแก้แค้นแก้แค้นอย่างเดียวเลยนะส่วนมากจะเป็นเพราะว่าแฟนคลับเขา ship กันเองซะมากกว่านะ มันก็จะมี moment นิดนึงนะอย่างเช่นต้านถึงฝันถึงเบสนะก็จะฝันถึงอะไรวะในห้าคนมีสามคนต้องชดใช้ป่ะอะไรประมาณนั้นเออผมก็ลืมแล้วว่ะโทษทีแล้วกันเนาะ ก็เอาเป็นว่าถึงแม้ความทรงจำอ่ะต้านถึงเขาจะลืมอะไรไปหมดแล้วแต่ก็ยังฝันหาถึงเบสอยู่นะจ๊ะมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะครับที่เบสอ่ะสู้กับต้านถึงนะเบสอ่ะจะได้เอา ดาบมาแทงต้านถึง หยุดสาวายฉันรู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ หมายถึงคู่โทปาสกับเจดนะซึ่งอันเนี้ยมี moment ก็อย่างเช่นตอนที่โทปาสอ่ะรู้สึกว่าตอนที่อยู่เรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้ละจะไปเจรจาอะไรสักอย่างนะอันนี้น่าจะเป็นงานอะไรสักอย่างของโทปาสนะครับก็ไปเจรจานี่แหละแล้วเจดมาช่วยเว้ยมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เจดอ่ะ เอามือไปสัมผัส รูปหน้ารูปผมของโทปาสเว้ยจากนั้นโทปาสอ่ะก็ยิ้มแฉ่งหน้าแดงเลยเว้ยซึ่ง ปกติอ่ะ ผู้หญิงเขาเป็นกันแบบนั้นหรือวะผมว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเลยเว้ยมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่ๆเลยวะ นั่นแหละ ผมคิดว่ามันไม่ไม่น่ามีอะไรแบบเล็กน้อยแน่นอนมันต้องมีอะไรที่มากกว่านั้นเว้ย เออเจดเขาได้มาช่วยโทปาสเจรจากันนะนะ ก็รู้สึกว่าจะมีประมาณนั้นนะนะสำหรับฉาก moment ที่มันเกย์ๆสำหรับเจดแล้วก็โทปาสนะครับ นอกนั้นผมก็คิดไม่ออกแล้วนะถ้ามันมีเพิ่มเออก็คอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันเนาะผมคิดได้แค่นี้แหละสำหรับสำหรับเจดแล้วก็โทปาสนะมาถึงคู่สุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็น Doctor Ratio กับอเวจูลินถ้าถามว่าทั้งสองคู่เนี้ยมี moment อะไรนะซึ่งในในเรื่องของเพนาคอนี่อ่ะเราจะได้เล่นเป็นมุมมองของอเวจูลินคู่กับ Doctor Ratio นะครับซึ่งเราอ่ะที่เราควบคุมอเวจูลินอยู่ก็จะมี Doctor Ratio อ่ะคอยช่วยคลายปริศนาให้นะถึงแม้ Doctor Ratio เขาจะ หักเหลี่ยมโหดในช่วงท้ายก็เถอะนะ ก็นั่นแหละก็ถือว่าจะช่วยเราเนาะก็จะมี moment เกย์ๆกันนิดนึงนะครับก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะ แล้วก็ที่สำคัญเขายังมี light cone ที่เป็นรูปคู่กันอีกนะครับที่ Doctor Ratio เขาจะเอาปืนอ่ะไปจ่อที่อเวจูลีนนะครับจ่อแบบแนบชิดเลยอ่ะเออ นั่นแหละ แต่อเวจูลินก็ไม่ได้กลัวนะแม่งยิ้มให้ด้วยนะเออนั่นแหละแม่งโคตรเกย์เลยนะครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับแปดคู่เกย์ในรางดาวที่ผมจัดมาให้ท่านผู้ชมดูในวันนี้นะถ้าผิดพลาดอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะผมอาจจะพูดแบบผมอาจจะพูดอะไรที่มันผิดก็ต้องขออภัยล่วงหน้าก่อนแล้วกันนะถ้าผมพูดผิดไปนะครับ โอเคก็เป็นไงกันบ้างนะถ้า ชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะไว้ถ้ามีโอกาสทำคลิปแบบนี้อีกเดี๋ยวผมจะมาทำให้นะ ก็จะเป็นคู่เกย์รางดาว part สองนี้ป่ะเนาะ ถ้าเราทุกคนอยากขอมาเดี๋ยวผมก็จะทำให้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะรู้สึกว่าผมเริ่มเจ็บคอแล้วโอเคผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะสำหรับแปดคู่เกย์ในรางดาวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย